ก็เป็นความจริงที่ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหากคุณจุ่มนิ้วก้อยลงในตะกั่วร้อนจัดสักครู่แต่มีเงื่อนไขหนึ่งข้อคุณต้องจุ่มลงในน้ำก่อนน้ำบนผิวหนังกับโลหะจะระเหยกลายเป็นไอทำให้เกิดชั้นไอและมันจะผลักโลหะออกไปชั่วขณะหนึ่งแต่ก็นะคุณคงไม่อยากลองทำดูหรอกการกินแซนด์วิชก่อนนอนกระตุ้นให้เกิดฝันร้ายอาหารมื้อดึกจะเพิ่มการเผาผลาญและอุณหภูมิของร่างกายมันกระตุ้นสมองซึ่งนำไปสู่ความฝันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เฮ้แค่ล้อเล่นน่ะ ยุงกัดคนบางคนมากกว่าคนอื่นคนที่อร่อยที่สุดคือคนเลือดกรุ๊ปโอและแมลงเหล่านี้ยังมีสายตาที่ดีเยี่ยมอีกด้วยพวกมันชอบสีเขียวสีดำและสีแดงดังนั้นก่อนที่คุณจะไปตั้งแคมป์อย่าลืมเช็คสีเสื้อผ้าของคุณก่อนล่ะนกเป็นไดโนเสาร์เพียงชนิดเดียวที่ยังอยู่รอดพวกมันวิวัฒนาการมาจากเทอโรพอดไดโนเสาร์ที่วิ่งด้วยสองขาใช่ ทีเร็กซ์เป็นญาติห่างๆของไก่นกกระจอกเทศและแม้แต่นกฮัมมิงเบิร์ดโทรศัพท์สกปรกกว่าที่กดชักโครกสิบเท่า นอกจากนี้ระวังโต๊ะทำงานให้ดีเนื่องจากมีแบคทีเรียต่อตารางนิ้วมากกว่าที่รองนั่งสุขภัณฑ์ในออฟฟิศหลายร้อยเท่า อี มดครองโลกได้มดอาร์เจนตินาได้สร้างอาณานิคมขึ้นในทุกส่วนของโลกยกเว้นในแอนตาร์กติกาแมลงจากดินแดนต่างๆยังเป็นมิตรกันและไม่เคยขัดแย้งกันด้วย มนุษย์แต่ละคนมีพื้นที่ว่าง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนสมองของฉันเลยร่างกายของคุณก็เหมือนกับวัตถุอื่นๆในจักรวาลที่ประกอบด้วยอะตอมที่ศูนย์กลางของอะตอมมีนิวเคลียสขนาดเล็กมากหากคุณซูมอะตอมให้ได้เท่าขนาดลูกบาสเกตบอลคุณก็ยังไม่เห็นแกนกลางอยู่ดีหากดึงพื้นที่ว่างออกจากร่างกายของคุณได้คุณอาจจะตัวเล็กเท่าเม็ดทราย หัวมนุษย์รับน้ำหนักได้ตั้งแต่ ห้าถึงแปด ตันน้ำหนักนี้จะไม่ทำให้เส้นผมขาดแม้แต่เส้นเดียวแต่หนังศีรษะทนต่อแรงกดดังกล่าวไม่ได้ตามสมมติฐานคุณก็มองเห็นอดีตได้เช่นเมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเราจะเห็นมันหลังจากผ่านไปแปดนาทีซึ่งเป็นระยะเวลาที่แสงแดดส่องมาถึงโลกแก้วเป็นสารอสันฐานและละเมิดกฎฟิสิกส์หลายข้อมันแข็งแต่เมื่อมองผ่านกล้องจุลทรรศน์มันดูเหมือนของเหลวในความเป็นจริงมันไม่ใช่ของเหลวหรือของแข็งมันเกิดขึ้นเพราะความร้อนที่ใช้ในการผลิตแก้วได้เปลี่ยนแปลงธรรมชาติของโมเลกุลไปเหมือนกับเวลาที่คุณรีดเสื้อผ้าและเส้นใยจะเปลี่ยนเพราะอุณหภูมิสูง นักวิทยาศาสตร์จากญี่ปุ่นเปิดไฟล์บันทึกเสียงให้แมวเพื่อพิสูจน์ว่าพวกมันไม่ใส่ใจจริงๆในบันทึกนั้นเจ้าของแมวเรียกชื่อพวกมันรูม่านตาของแมวขยายออกมันขยับหางขาหรือหูแน่นอนว่าแมวได้ยินเสียงมนุษย์แต่พวกมันไม่ค่อยตอบสนองนั่นเป็นเพราะวิวัฒนาการแมวเข้าหามนุษย์เพราะถูกดึงดูดจากหนูที่กินธัญพืชพวกมันอาศัยอยู่ใกล้กับผู้คนแต่ไม่เคยเชื่องเลย ต้นไม้มีอินเทอร์เน็ตใต้ดินเป็นของตัวเอง เส้นใยไมซีเลียมเชื่อมถึงรากของต้นไม้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นไม้แลกเปลี่ยนข้อมูลและสารอาหารผ่านเส้นใย พวกมันเตือนกันเกี่ยวกับอันตรายและต่อสู้กับปรสิตด้วยกัน มีจุลินทรีย์นับล้านอาศัยอยู่ในตัวคุณ พวกมันคิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวของคุณ และหนักมากถึง สาม กิโลกรัม จุลินทรีย์มีบทบาทสำคัญช่วยในการย่อยอาหาร ดูดซับอาหาร และทำสิ่งอื่นๆอีกมากมายที่เราไม่เคยสังเกตเลย เมื่อเปรียบเทียบกับจุลินทรีย์แล้ว โลกของเราไม่ได้มีคนมากเท่าไหร่หรอก ดินหนึ่งช้อนชามีสิ่งมีชีวิตมากกว่ามนุษย์บนโลกซะอีก เอาเลย ลองนับสิ ความสามารถของสมองมนุษย์มีขีดจำกัด นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าสมองของคุณจัดเก็บข้อมูลได้ สองจุดห้า ล้านกิกะไบต์ หากต้องการใช้จนถึงขีดจำกัดของคุณ คุณต้องอัปโหลดวิดีโอคุณภาพสูงความยาว สามร้อย ปีในหน่วยความจำของคุณโดยตรง เอาเลย ฉันจะรอนะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มนุษยชาติได้ขุดทองเกือบ สองแสน ตัน ถ้าเราหล่อทองแท่งจากทองทั้งหมดนี้ มันจะสูงและกว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ข้อมูลล่าสุดจากนักวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าในแกนโลกมีทองคำสำรองอยู่มากมาย มันมีมากพอที่จะปกคลุมทั่วทั้งโลก และผู้คนอาจมีทองคำสูงถึงเข่า ปัญหาคือเราขุดมันออกมาจากที่นั่นไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อว่ามีต้นไม้ สี่แสนล้านต้นเติบโตบนโลก แต่ที่จริงมีมากกว่า สาม ล้านล้านต้น หรือ สี่ร้อยยี่สิบ ต้นต่อคน มีต้นไม้บนโลกมากกว่าจำนวนดาวในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกซะอีก เกาะแรงเกลเป็นสถานที่สุดท้ายที่มีแมมมอธอาศัย สัตว์ยักษ์เหล่านี้หายไปเมื่อประมาณ สี่พัน ปีก่อน ในเวลานั้นมหาพีระมิดแห่งกีซ่ามีอายุเพียง ห้าร้อย ปีเท่านั้น นักโบราณคดีพบไหน้ำผึ้งอายุ สามพัน ปีในอียิปต์ มันไม่เสียและยังกินได้อยู่ อาจเป็นเพราะองค์ประกอบทางเคมีของผลิตภัณฑ์นี้ แบคทีเรียและแมลงที่อาจทำให้น้ำผึ้งเสียมีชีวิตอยู่ในน้ำผึ้งไม่ได้ คุณกำลังดื่มน้ำแบบเดียวกับที่ไดโนเสาร์ดื่ม น้ำบนโลกของเราเป็นน้ำเดียวกับเมื่อหลายพันล้านปีก่อน มีของเหลวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่ระเหยไป ถึงอย่างนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าน้ำมาจากไหนกันแน่เรามีแผนที่โดยละเอียดของดวงจันทร์และดาวอังคาร แต่เราก็ยังไม่มีแผนที่ของมหาสมุทรกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก และยังไม่ได้ถูกสำรวจเลย เราศึกษามหาสมุทรอย่างจริงจังไม่ได้ เนื่องจากความกดอากาศ ความหนาวเย็น และการขาดแสงใต้น้ำนับพันล้านตัน ความเชื่อที่ว่าคุณไม่ควรใส่อาหารร้อนในตู้เย็นนั้นเป็นเรื่องจริง หากคุณแช่ซุปร้อนๆหรือเนื้อย่าง อาหารอาจสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการได้ คุณยังเสี่ยงที่จะทำให้ตู้เย็นพังด้วยก่อนแช่ควรรอให้อุณหภูมิของอาหารลดลงจนถึงอุณหภูมิห้องก่อนจะดีที่สุด มีสิ่งมีชีวิตที่เป็นอมตะทางชีววิทยาบนโลก แมงกะพรุนโปร่งใสที่ชื่อว่า เออ ดูชื่อบนหน้าจอแล้วกันนะ เมื่อโตเต็มที่มันจะจมลงสู่ก้นบึ้งและกลายเป็นติ่งเนื้อจากติ่งเนื้อสิ่งมีชีวิตก็จะกลายเป็นแมงกะพรุนอีกครั้งมันเกิดใหม่ได้อย่างไม่จำกัดคุณทำแก้วแตกได้ด้วยเสียงของคุณแต่มันค่อนข้างยากความดังของเสียงกรีดร้องของคุณต้องดังอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าเดซิเบลและต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วินาทีเครื่องเจาะหินหรือแจ็คแฮมเมอร์ทำงานที่ระดับเสียง เก้าสิบ เดซิเบลเฮ้ฉันเคยมีครูสอนภาษาอังกฤษชื่อแจ็คแฮมเมอร์ด้วยนะ กะลาสีจากทั่วทุกมุมโลกต่างก็เล่าลือเกี่ยวกับหมึกยักษ์ที่พวกเขาพบระหว่างการเดินทางเป็นเวลาหลายปีนักวิทยาศาสตร์มองว่าสัตว์ประหลาดหนวดยาวนี้เป็นแค่ตำนานแต่ในปี สองพันสี่ ก็มีภาพถ่ายหมึกยักษ์เป็นครั้งแรกพวกมันมีอยู่จริงนักวิทยาศาสตร์ได้ลงทะเบียนสัตว์ชนิดนี้ที่โตได้ถึง สิบสาม เมตรใหญ่อะไรขนาดนั้นนกฟลามิงโกเป็นสีขาวมันเปลี่ยนเป็นสีชมพูเนื่องจากเบต้าแคโรทีนเม็ดสีนี้พบได้ในสาหร่ายและกุ้งที่มันกินคุณก็เปลี่ยนสีผิวได้เช่นกันหากคุณกินแครอทจำนวนมากผิวของคุณจะเปลี่ยนเป็นสีส้มเล็กน้อยมันเกิดขึ้นเพราะมีปริมาณเบต้าแคโรทีนสูงในผักชนิดนี้ จมูกและหูของคุณใหญ่ขึ้นทุกปีมันไม่ได้เกิดจากการเพิ่มขนาดแต่เกิดจากแรงโน้มถ่วงเมื่ออายุมากขึ้นกระดูกอ่อนในจมูกและหูจะอ่อนลงด้วยเหตุนี้มันจึงหย่อนคล้อยและดูใหญ่ขึ้นการสำรวจด้วยกล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ยืนยันว่าโลกไม่ได้มีลักษณะเฉพาะมีความเป็นไปได้ว่าโลกของเราไม่ใช่ที่เดียวในจักรวาลที่มีสิ่งมีชีวิตอุปกรณ์ขนาดเท่ารถมินิบัสบินผ่านอวกาศเป็นเวลา เก้า ปีในช่วงเวลานี้มันได้ยืนยันการมีอยู่ของดาวเคราะห์ที่อาศัยได้ สามร้อย ล้านดวงพวกมันมีพื้นผิวที่เป็นของแข็งมีน้ำในรูปแบบของเหลวและดาวฤกษ์ใกล้เคียงที่ดูเหมือนดวงอาทิตย์ของเรา พืชเชื้อราสัตว์และมนุษย์ทั้งหมดวิวัฒนาการมาจากจุลินทรีย์เพียงตัวเดียวนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าลูก้าบรรพบุรุษร่วมสากลสุดท้ายจุลินทรีย์ถูกค้นพบโดยการเปรียบเทียบยีนของสิ่งมีชีวิตกับลูกหลานของพวกมันลูก้ามีชีวิตอยู่เมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อนมันอาศัยอยู่ในปล่องภูเขาไฟใต้ทะเลลึกท่ามกลางลาวาร้อนๆและน้ำเฮ้ฉันว่าเราน่าจะจัดงานรวมญาติอีกครั้งนะว่าไหม การวิจัยล่าสุดแสดงให้เห็นว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลจำศีลได้เหมือนหมีสิ่งนี้ได้รับการยืนยันจากกระดูกของมนุษย์โบราณจากถ้ำซีมาเดลอสฮูเอโซสในสเปนนักวิทยาศาสตร์พบสัญญาณของการเผาผลาญของกระดูกที่ช้ามันพิสูจน์ว่ามนุษย์นีแอนเดอร์ทัลหลับไปหลายเดือนและไม่ได้ออกจากถ้ำเลย ความเชื่อที่ว่าการหลับตาจะช่วยให้ความจำดีขึ้นนั้นเป็นความจริงเมื่อคุณหลับตาคุณไม่จำเป็นต้องจำข้อมูลด้วยสายตาและสภาพแวดล้อมจะไม่ทำให้คุณเสียสมาธิช่วยประหยัดพลังงานของสมองและทำให้ความจำมีประสิทธิภาพมากขึ้นระดับความเป็นกรดของน้ำย่อยในกระเพาะอาหารของมนุษย์และกรดจากแบตเตอรี่รถยนต์เกือบจะเท่ากันพลาสติกและแม้แต่โลหะจะละลายในกระเพาะของคุณหากเราหย่อนแผ่นโลหะขนาดเท่าเหรียญสลึงลงในน้ำย่อยมันจะเหลือแค่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น คุณทำให้ฉลามตกอยู่ในภวังค์เป็นเวลา สิบห้า นาทีได้ในการทำคุณต้องใช้มือลูบจมูกของมันใช่คุณก่อนเลยฉันจะดูอยู่ห่างๆขอบคุณ การสะกดจิตแบบนี้เรียกว่าภาวะเป็นอัมพาตชั่วคราว เป็นเพราะตัวรับในจมูกของฉลาม เมื่อถูกลูบตัวรับจะส่งสัญญาณจำนวนมาก ทำให้สมองของฉลามประมวลผลไม่ได้ทั้งหมด ฉันเข้าใจดีเลยล่ะ